สวัสดีค่ะ
แจ็ค
<laughs>
มันฟังเสียงรถด้วยนะ
ทักทายหน่อย ลุงมัน
อะไร
ลุงมัน <laughs> ไม่เป็นยัง เอาออกมาได้มันวะ หนีดีกว่า
ไม่ต้องนี้ไม่ต้องเอาเอา
หนีก็บ่ได้บาดนี้ <laughs>
ปีนปีน
นี่เขาสร้างอาณาจักรให้ละลุงมัน
ขุดขุดอีกอย่าเพิ่งไปขุด
เอาไว้
แม่ออกแม่
มันมาเอาตรงนี้มัน นี่
อ่ะเข้าไป
เอ อ
เข้าไปบอ
มันบ่พร้อมที่จะเฮ็ดมื้อนี้มันขี้คร้าน
อืม
เพราะรู้ว่ามันได้ใบยาง
ถมถมมันมาถมไว้ถมไว้ถมนะ
อุ้ยจมูกเปื้อน ไก
อย่าเฮ็ดให้มันถือขี้ดินน่ะ
เขาก็สระผม
เอ้ามันปลิวมาพี่ล่มเลย
ทีดาบูดูแดงตามันเหมือนคนจีนเลย
มีแพนด้า
ทีดาโบโจแดง
งูบอล
บาลาสไอโบโจ วีลังกัมมม
เหม็นเด้มันวะ
มันตุฮิกาโซเดียอะไรเงี้ย
เว้ยมันยืนเหมือนสุนัขกันแล้วเลย
มันฟังเสียงไก่
มันอยากขึ้นไปหรือเปล่า
เฮ้ย นั่นเห็นว่ามันมองแต่ไกล
เอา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 ไก่ตัวนั้นบ้างเนี่ย
ไอ้เสื้อเหรอ
บินมัน
เฮ้ย
เอ้ย
มันยืน
ใส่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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ฟังเสียง
ฟังเสียงเฮ้ย เอาอีก
อ้าว
เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงใคร หืเฮ็ดหน้าตาพวกนี้เฮ็ดจมูกแบบอันนั้นน้องแก้มจมูกแบบเบี้ยวๆอ่ะ
แงะ
อ้าวเจอแล้วเจอตัวผู้แล้ว
เฮ้ยมันยืนคนน่ารัก เออ
อยู่ด้านบนเลย
ขึ้นมาปราสาท
ข้าคือพญา โอ้บ่แม่นนางพญา กระต่าย
เฮ้ยแกอยากลองเฮ็ดเสียง
นางพญากระต่าย
คุด แงะ
ไปเลย ปล่อยมันหน่อย
ไปเลย มันจะเล่น ไอ้แกมภาพมันจะคุ้นหินอยู่ทางใกล้ถูก
ไป ลุย
พ่อทำยังไง
นุ่มมัน นุ่มมันอ่ะอ่ะอ่ะโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
กีตาปูจู
เออมันคือจ้องเลยอะ จ้องไงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ลูกมอน เธอจะเอาอะไรเธอจะเล่นโทรศัพท์ฉันเหรอ
อะไร
เอามันไปแล้ว <chuckles>